รัฐวัฒน์จัดให้ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เปิดตัวโครงการ New Gen Hug บ้านเกิดซีซั่นสอง ต่อยอดความสำเร็จจากโครงการ New Gen Hug บ้านเกิดซีซั่นหนึ่ง เพื่อส่งเสริมคนรุ่นใหม่ให้เกิดแรงบันดาลใจในการเข้าสู่ธุรกิจการเกษตร และยกระดับไปสู่เกษตรมูลค่าสูง รวมถึงการต่อยอดธุรกิจไปสู่การทำธุรกิจแบบ Next Normal ด้วยการเฟ้นหาเกษตรกรต้นแบบที่มีไอเดียสร้างสรรค์ผ่านการแข่งขันในรูปแบบรายการ Reality และ Pitching Show สุดเข้มข้น โดยเปิดรับสมัครเกษตรกรยุคใหม่จากทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเข้าร่วมแข่งขันชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายฉัตรชัย สิริไล ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เป็นประธานเปิดงาน ร่วมด้วยนายมนูญ ธนวัง ผู้ชนะสาขาเกษตรกรท่องเที่ยวชุมชน และ Best of the Best ประเภทเดี่ยวโครงการ New Gen Hug บ้านเกิดซีซั่นหนึ่ง มาร่วมแชร์ความสำเร็จในการทำธุรกิจการเกษตรมูลค่าสูง พร้อมเปิดตัวคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิรายการ New Gen Hug บ้านเกิดซีซั่นสอง ได้แก่ดร.สิริกุล เหล่าไกรกุล ผู้อำนวยการ Sustainable Brands Thailand ศาสตราจารย์ดร.วิเลิศ ภูริวัฒน์ คณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด ดร.รัศรินทร์ ชินโชติธีรนันท์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเกษตรแม่นยำ ซี อี โอ บริษัท Listenfield Application Farm เอ ไอ เทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะนักวิชาการผู้พัฒนาระบบการเกษตรแห่งอนาคตที่จะมาร่วมกันตัดสิน เพื่อเฟ้นหาสุดยอดเกษตรกรต้นแบบรุ่นใหม่ และนายไพศาลหงทอง ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร พร้อมโชว์พิเศษจากศิลปินทอมอิสรา ณ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครสำหรับโครงการ New Gen Hug บ้านเกิดซีซั่นสอง ถือเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนภารกิจเพื่อไปสู่การเป็นแกนกลางการเกษตร โดยสนับสนุนเกษตรกรทั้งการผลิตรายได้และการขาย เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ไม่ต่างจากการทำงานในเมือง ด้วยการสร้างแรงบันดาลใจให้เกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีไอเดียสร้างสรรค์ พัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการทางการเกษตร ที่สามารถประยุกต์ใช้ความรู้เทคโนโลยีและทักษะเฉพาะ เพื่อสร้างรายได้ทัดเทียมกับอาชีพในภาคธุรกิจอื่นของประเทศนอกจากนี้ธกส.ยังจัดกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมการสื่อสารเผยแพร่ผลงานและความสำเร็จของเกษตรกรต้นแบบสู่สาธารณะ กิจกรรมการสร้างเกษตรกรต้นแบบ อินฟลูเอนเซอร์ ที่มีความสามารถในการสร้าง content marketing ทางด้านการเกษตรเป็นต้น การดำเนินงานทั้งหมดนี้เพื่อให้เกษตรกรรุ่นใหม่เกิดแรงบันดาลใจในการปรับเปลี่ยนแนวคิดและรูปแบบการทำงานเกษตรแบบดั้งเดิมไปสู่การเกษตรสมัยใหม่ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มภายใต้ บี ซี จี Model ได้ต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมรายการ New Gen Hug บ้านเกิดซีซั่นสอง สามารถสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านเว็บไซต์ นิวเจนฮักบ้านเกิด สอง ดอท คอม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page New Gen Hug บ้านเกิด และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทุกสาขาทั่วประเทศ
ครับก็ในวันนี้นะครับทางธกสก็มีการเปิดตัวนะครับแล้วก็แถลงข่าวโครงการ New Gen ฮักบ้านเกิดซีซั่นสองนะครับก็อย่างที่ทราบกันว่าเราก็เคยมีซีซั่นหนึ่งไปแล้วนะครับซึ่งก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับครั้งนี้ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยหลักการที่สำคัญก็คือว่าธกสเรากำลัง turn ตัวเองนะครับในการเป็นแกนกลางการเกษตรหรือว่า Essence of Agriculture ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือภารกิจในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่อยากจะทำภาคการเกษตรแต่ไม่มั่นใจเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับเพราะว่าการเกษตรเนี่ยทำแล้วจะมีความสุขนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีภาพจำว่าการเกษตรมันเหนื่อยนะครับทำแล้วจนนะครับแต่ว่าภายใต้โครงการในครั้งนี้เนี่ย New Gen ฮักบ้านเกิดสองเนี่ยก็จะทำให้เห็นนะครับโมเดลของประสบการณ์ประสบความสำเร็จในภาคการเกษตรนะครับเป็นการเกษตรมูลค่าสูงนะครับเราไม่ได้เน้นแค่การผลิตหรือว่าแค่แปรรูปธรรมดาเรากำลังจะใส่ในมิติของ added value นะครับใส่ในเรื่องของการดีไซน์ในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตนะครับแล้วก็เรื่องของการตลาดที่สำคัญนะครับธกสเราก็พร้อมที่จะ support นะครับผู้ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันทั่วประเทศนะครับหรือแม้แต่กระทั่งประชาชนทั่วไปนะครับที่มีความสนใจในการที่จะเข้ามาสู่ภาคการเกษตรเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับว่าภาคการเกษตรเนี่ยเป็นอะไรที่ทำแล้วเหนื่อยก็จริงนะครับแต่ว่าภายใต้การทำแล้วเหนื่อยเนี่ยจากนี้ไปจะเป็นการยกระดับนะครับว่าเราทำด้วยองค์ความรู้สมัยใหม่นะครับทำในเรื่องของภาคการผลิตนะครับเน้นในเรื่องของการขายเพื่อที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยนะครับ
ความพิเศษของซีซั่นนี้ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็โดยหลักๆนะครับก็อย่างที่เรียนนะว่าเราต้องการที่จะสร้าง inspiration นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือแม้แต่กระทั่งคนที่เป็นผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะได้จากโครงการนี้นะครับก็คือว่าผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันนะไม่ว่าท่านจะเข้าสู่รอบไหนก็ตามเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างเครือข่ายนะครับหรือว่าการผลิตเนี่ยในการที่เป็นเกษตรกรหัวขบวนก็คือสามารถที่ทำให้ชุมชนรอบข้างท่านเนี่ยสามารถผลิตผลิตผลทางการเกษตรแล้วก็ขายให้ท่านนะครับในการที่จะยกระดับทั้งในเรื่องของรายได้แล้วก็คุณภาพชีวิต
การตั้งเป้าหรือความคาดหวังของธกสเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เราเอ่ออย่าเรียกว่าตั้งเป้านะครับเราก็หวังว่าจะเป็นการจุดประกายนะครับเป็น inspiration ให้กับประชาชนหรือผู้ที่ได้รับชมรายการแล้วว่าภาคการเกษตรเนี่ยมันมีเสน่ห์นะครับทำแล้วมีความสุขในขณะเดียวกันเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยนะครับในอดีตภาพจำที่เราบอกว่าเหนื่อยแล้วจนนะครับทำแล้วรายได้น้อยในครั้งนี้จะสร้างให้เห็นว่าเมื่อเราใส่ความตั้งใจใส่ added value ใส่ marketing นะครับเปลี่ยนวิธีการทำแบบใหม่ใช้เทคโนโลยีการผลิตเนี่ยมันสามารถที่จะทำแล้วเนี่ยมีรายได้แล้วก็มี economy of scale นะครับ
แล้วเอ่อเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับก็จะช่วย
ก็อย่างที่เรียนนะครับเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยนอกจากทางธกสเองจะ finance นะครับสนับสนุนทางด้านแหล่งเงินทุนแล้วเนี่ยเราก็ประสานงานกับเครือข่ายของเรานะครับในการที่จะนำองค์ความรู้สมัยใหม่นะครับการทำการตลาดสมัยใหม่รวมทั้งเราเองก็มีการตั้งสำนักกิจการต่างประเทศในการที่จะทำเรื่องกับ cross border trade ออกไปเลยด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ เตรียมที่จะทำให้ธกสเนี่ยเป็นแกนกลางการเกษตรอย่างแท้จริงแล้วก็ New Gen Hug บ้านเกิดในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์นะครับในการที่จะสูบทรัพยากรทางด้านการเกษตรเนี่ยทำให้เป็นเกษตรมูลค่าสูงแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรนะครับ
อืมงั้นฝากย้ำนิดนึงค่ะสมัครได้จนถึงวันที่เท่าไหร่
ก็สมัครได้ตั้งแต่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งถึง สิบห้า มกราคมปีหน้านะครับก็ รีบๆนะครับในการที่จะเข้าร่วมเพราะว่าถึงแม้ว่าท่านจะมั่นใจไม่มั่นใจเนี่ยขอให้เข้ามาก่อนนะครับแล้วระหว่างทางเนี่ยเรามีองค์ความรู้ในการที่จะเติมเต็มให้ท่านตลอดเวลาในการที่จะเป็นเกษตรมูลค่าสูงของธกสนะครับ
ฝากติดตามรายการ Reality นี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับท่านสนใจเนี่ยสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรอย่างน้อยเนี่ยท่านรับชมนะครับแล้วก็มี inspiration ร่วมกันในการที่จะยกระดับภาคการผลิตทางด้านการเกษตรของประเทศนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้มีความ มั่งคั่งร่วมกันในภาคการเกษตรเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับทุกคนก็ต้องใช้ สินค้าหรือผลิตผลทางการเกษตรในการบริโภคอยู่แล้วครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์นะครับในการที่จะสร้าง inspiration ให้เกิดการ คนยังคงอยู่ในภาคการเกษตรแล้วก็ดึงคนที่มีความรู้มีความรักทางภาคการเกษตรเนี่ยกลับมาทำภาคการเกษตรของไทยเนี่ยให้แข็งแรงแล้วก็เท่าทันกับ อุตสาหกรรมโลกนะครับ